ผมเล่ารายหนึ่งนะ เป็นลูกของรองศาสตราจารย์เลยนะครับ สนิทกับผมร้องห่มร้องไห้มาหาผมนะครับ ว่าลูกติดยาบ้าบอกอ้าวทำไมมึงไปติดฮะ บังคับแม่มัน ชกกำแพงหัวโขก นะครับ ให้แม่ไปหาซื้อยาบ้ามาให้ลูกเสพ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงตัวเองเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แต่ลูกติดยาก็บอกพี่เรวัชช่วยหน่อยได้ไหมลูกติดยาบอกถ้าพี่รักษาต้องรักษาตามวิธีของพี่นะ ผมก็ไปคุยกับเด็ก ว่าไงติดยานี่มึงเลิกได้ไหมถ้าเลิกไม่ได้ลุงจัดการนะ ผมเลิกไม่ได้ตบปั้งแล้วไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไรเด็กจังไร ถ้ามึงไม่เลิกกูจะเผาแม่ง นะครับกลัว เลิกตอนนี้ได้ดิบได้ดีแล้ว <coughs> มันเรียนเก่งด้วยได้ดิบได้ดีแล้วนะครับมาผมไปออกเวิร์กพอยต์มันยังมาบอกโอ้โหถ้าลุงไม่ขู่ผมวันนั้นไม่ได้ขู่ตบไปแล้วนะฮะ แม่มันก็ร้องห่มร้องไห้นะครับ บอกมึงลองเสพอีกถ้ากูมาตรวจปัสสาวะเจอเนี่ยกูไม่เอาไว้นะ เอาไปจัดการเลยไอ้เหี้ยนี่ จะได้ไปผุดไปเกิดเป็นลูกคนอื่นบ้างนะฮะ ดีครับ ยังมายกมือไหว้นะครับ ยกมือไหว้บอกโอ้โหถ้าลุงไม่ เอาผมวันนั้นเนี่ยนะผมก็เสียคนไปแล้ว